ที่ผมถอนไปเนาะก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทไทยนะครับที่ผมถอนไปเมื่อกี้นะครับผมก็สามารถเก็บสะสมได้เรื่อยๆนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงินคริปโตฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเนาะจะทำบนคอมพิวเตอร์มือถือ Android หรือว่ามือถือ iOS เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับสำหรับกระเป๋าที่ผมเปิดอยู่ณตอนนี้เนี่ยก็เป็นกระเป๋า Bitkub นะครับผมใครที่ยังไม่มี Bitkub เนี่ยก็ไปสมัครได้นะครับวิธีการสมัครกระเป๋าแต่ละกระเป๋านะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครแต่ละกระเป๋าได้จะเป็น Bitkub SatangPro Binance Coinbase บิทาซซ่า นะครับผมที่ผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนไว้ใน YouTube เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาถอนเงินนะครับในส่วนของเหรียญ แอล ที ซี หรือว่า Litecoin ให้ดูกันนะครับผมสำหรับราคาของ Litecoin ตอนนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับต่อหนึ่ง Litecoin นะครับผม สำหรับราคาของ Litecoin เนี่ยมันก็มีขึ้นมีลงตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะสำหรับโลกคริปโตนะครับใครที่ทำในเรื่องของคริปโตอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะทราบสำหรับราคาต่างๆของเหรียญนั้นนะครับซึ่งเราก็สามารถทำฟรีแล้วก็เก็บไว้ได้นะครับสมมุติว่าเราทำในช่วงราคา ห้าพัน นะครับเก็บไว้ได้สักประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหรียญ แอล ที ซี เนี่ยเมื่อราคาขึ้นไปสัก หนึ่งหมื่น บาทนะครับในอนาคตนะครับผมมันก็อาจจะเป็นเงินมากกว่าณปัจจุบันที่เราได้ตอนนั้นนะครับผมถ้าใครไม่รีบใช้เงินนะครับอยากจะเก็บเหรียญคริปโตเนี่ยเราก็สามารถทำฟรีแล้วเราก็เก็บไว้ได้นะครับราคาของคริปโตนะครับมันก็ผันผวนตลอดเวลาเนาะทุกคนน่าจะทราบนะครับตอนนี้ผมถือ Litecoin อยู่ที่ประมาณอ่ะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะเนี่ยยอด Litecoin ที่ผมมีอยู่นะครับคงเหลือนะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับผมอันนี้เป็น Litecoin ที่ผมมีอยู่ถ้าผมจะขายตอนนี้มันก็จะได้แค่ราคาประมาณนี้นะครับผมอ่าแต่ผมอยากจะเก็บไว้รอราคามันขึ้นสูงมากกว่านี้เนาะมันอาจจะได้ราคาดีกว่านี้นะครับอ่านี่ผมไม่ได้รีบใช้อะไรนะครับผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงิน Litecoin กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะถอนเงินให้ดูด้วยนะครับ สำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับแล้วก็จะถอนเงินให้ดูเนี่ยก็คือเว็บนี้เลยนะครับ free-litecoin นะครับสำหรับเว็บนี้นะครับผมเป็นเว็บฟรีนะครับไม่จำเป็นจะต้องฝากเงินเข้ามานะครับผมทำฟรีได้นะครับแล้วก็ถอนเงินได้เลยนะครับใครที่ฝากเงินเข้าเว็บเนี่ยผมไม่รับรองหรือว่ารับประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเพราะว่า ผมแนะนำให้เราทำฟรีอยู่แล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปดูกันได้เนาะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับผมส่วนลิงก์การสมัครนะครับผมจะแนบไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมก็สามารถไปกดสมัครกันได้เลยนะครับตัวเว็บนะครับผมเล่นได้ทั้งคอมพิวเตอร์มือถือ Android มือถือ iOS นะครับสามารถใช้งานได้เลยนะครับเพราะว่าเราทำบนเว็บไซต์นะครับไม่ใช่ดาวน์โหลดแอปมาใช้งานนะครับผม เว็บนี้นะครับผมมันมีระบบการฝากเงินเนาะผมก็ไม่แนะนำให้ฝากนะครับผมจะพูดทุกคลิปนะครับสำหรับการใช้งานของเว็บต่างๆนะครับว่าให้เราทำฟรีนะครับอย่าฝากเงินเข้าเว็บหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผม โอเคนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับผมคุณเนี่ยจะใช้กระเป๋าไหนก็ได้นะครับในการรับเงินของ Litecoin จากเว็บนี้เนาะตัวเว็บนะครับมันไม่ได้จำกัดกระเป๋าในการรับเงินนะครับซึ่งคุณจะใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเงินจากเว็บไซต์นี้นะครับส่วนตัวที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น Bitkub นะครับในการรับเงินจากเว็บนี้เนาะจะใช้เป็น Binance นะครับหรือว่า SatangPro ก็ได้นะครับหรือว่าเอ่อเป็น Zipmex ก็ได้นะครับผมในส่วนของ บิทาซซ่า นะครับมันไม่มีเหรียญ Litecoin เนาะก็ใช้เป็น Coinbase FacuetPay หรือว่ากระเป๋าอื่นๆก็ได้ที่มันเก็บ Litecoin ได้เนาะก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนเงินให้ดูก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยไปดูวิธีการใช้งานนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับก็ให้เรากดไปที่ถอนนะครับอ่าด้านบนเลยนะครับแล้วเราก็ปิดตรงนี้ไปนะครับสำหรับการสมัครครั้งแรกเนี่ยทางเว็บเนี่ยเขาจะให้เราใส่ที่อยู่การถอนเงินเลยตอนที่เราสมัครเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยใส่หรือว่ายังไม่ได้ใส่ตั้งแต่ตอนที่เราสมัครเราสามารถแก้ไขได้นะครับก็คือหากคุณต้องการเปลี่ยนที่อยู่การถอนเงินของคุณไปที่โปรไฟล์นะครับก็คือให้เรากดไปที่โปรไฟล์ตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะทำการแก้ไขหรือว่าเพิ่มในส่วนของที่อยู่การถอนเงินของเรานะครับผมก็ไปเพิ่มให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ผมเพิ่มไว้แล้วนะครับผม ข้อมูลการถอนนะครับขั้นต่ำนะครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับสำหรับการถอนขั้นต่ำเนาะบวกค่าธรรมเนียมนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับซึ่งการถอนเงินครั้งแรกของคุณเนี่ยคุณจะต้องมี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับถึงจะทำการถอนเงินขั้นต่ำได้นะครับผมเพราะว่ามันบวกค่าธรรมเนียมด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับผมจะถอนที่ ศูนย์จุดศูนย์ อ่าเดี๋ยวผมใส่จุดก่อนนะ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ เจ็ด นะครับผม ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด นะครับผมนี่อันนี้ผมจะ ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด นะครับเพราะว่าผมมียอด ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดศูนย์สองแปด นะครับผมอ่าบวกค่าธรรมเนียมก็พอดีเลยยอดทั้งหมดนะครับ อันนี้ถามว่ายอดนี้ใช้เวลานานไหมในการทำกว่าจะได้ขนาดนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าในส่วนของเว็บไซต์นะครับมันมีทั้งการทำฟรีนะครับผมก็คือการเคลมฟรีนะครับทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับสองก็คือการแนะนำเพื่อนนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยได้เงินเพิ่มขึ้นจากการแนะนำเพื่อนนั่นเองเราก็ทำเองแล้วก็แนะนำเพื่อนได้เลยนะครับผมในส่วนของเว็บนี้เนาะเราก็กดแก้แคปชั่นก่อนเลย แล้วเราก็กดถอนนะครับผมอ่ากดถอนเลย อ่าตรงนี้เขาก็ได้ทำการถอนไปแล้วนะครับต่อไปนะครับเป็นวิธีการดูประวัติการถอนเงินของเรานะครับก็ให้เรากดไปที่สถิติตรงนี้นะครับผมกดเข้าไป แล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประวัติการถอนเงินนะครับ ซึ่งผมถอนไปทั้งหมด สาม ครั้งละ นี่ครั้งที่สามนะครับ เงินเนี่ยจะเข้าภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับผม ก็ประมาณ หนึ่ง วันเงินน่าจะเข้านะ จากที่ผมเคยถอนมาก็วันเดียวเข้าเลยนะครับ อันนี้ถอนไปนะครับผมนี่ ผมถอนในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเนาะ เวลาในประเทศไทยตอนนี้ก็อยู่ที่อ่า สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับ แต่เวลาในเว็บเนี่ยอยู่ที่ สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาทีเนาะ ก็ประมาณ สี่โมงเย็นนั่นเองนะครับผมนี่ เห็นไหม สี่โมงเย็นนะครับ แต่ในเว็บมันเป็น สิบโมงเช้านะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ถอนไปเรียบร้อยนะครับ รอเงินเข้าเนาะ ต่อไปนะครับ เราไปดูวิธีการอ่าเคลมเหรียญกันนะครับ ว่าต้องเคลมตรงไหนนะ กลับมาที่หน้าแรกเลย เมื่อเรากลับมาที่หน้าแรกนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นในส่วนของการเคลมเหรียญนะครับ ทุกหนึ่งชั่วโมงวิธีการเคลมเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ ให้เราดูตรงนี้นะครับ ผมจะมีกรอบนะครับ ผมเป็นเลขนำโชคด้านซ้ายมือตรงนี้ ส่วนด้านขวามือเนี่ยจะเป็นในส่วนของค่า แอล ที ซี ที่เราจะได้รับเนี่ย สูงสุดเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เหรียญเลยนะครับ หนึ่งจุดสอง เหรียญเนี่ยก็ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน นะ หกถึงเจ็ดพัน บาทนะครับผม ถ้าเราดวงดีนะครับ ก็อาจจะได้รับที่ หนึ่งหมื่น คะแนนเลยนะสำหรับเลขนำโชคนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของเราด้วยนะครับ วิธีการนะครับก็ให้เรากรอกข้อความนะครับ ตรงนี้เป็นการแก้แคปชั่นแล้วก็กดหมายเลขม้วนนะครับ เราก็พิมพ์ไปนะ ของแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ B S H N E F นะครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะทำการอ่า แรนดอมนะครับ ตัวเลขให้เรานะ โดยการสุ่มเลขนำโชคให้เราเนาะ อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ก็จะอยู่ในข้อแรกนะครับ ผมจะได้รับเป็นในส่วนของไลโตชินะครับ อยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบสาม ไลโตชินะครับ ถามว่ายอดตรงนี้เนี่ยมันได้เงินเยอะไหมนะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้จักวิธีการแปลงค่าเงินนะครับ ก็เข้าไปที่ Google นะครับผม แล้วเราก็เขียนคำว่าแปลงค่า แอล ที ซี นะครับ แปลงค่า L อ่า แอล ที ซี นะ หรือว่า Litecoin นะครับ นี่เขียนแบบนี้เลยนะครับ เมื่อเราเขียนแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็เลื่อนลงมา ตรงนี้มันจะมีช่อง ช่องแรกเนี่ยเป็นช่องของ แอล ที ซี ช่องที่สองเป็นค่าเงินบาท ที เอช บี นะครับ เป็นค่าเงินบาทไทยเนาะ เราก็อ่ามาคำนวณยอดตรงนี้ดู นี่ copy ไปเลยทั้งหมดนะ copy ทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ศูนย์จุดเลย แล้วเราก็มาใส่ยอดตรงนี้นะครับ นี่ครับ การเคลมครั้งแรกที่ผมเคลมไปเมื่อกี้ ผมได้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า บาทไทยนะครับ นี่ตามนี้นะครับ เดี๋ยวยอดการถอนเงินเมื่อกี้นะครับ ผมถอนไปเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูก่อนนะครับ อ่ะ ตรงนี้เลยประวัติการถอนเงิน แล้วก็ copy ไป ที่ผมถอนไปเนาะก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทไทยนะครับที่ผมถอนไปเมื่อกี้นะครับผมก็สามารถเก็บสะสมได้เรื่อยๆนะครับสำหรับขั้นต่ำนะครับที่เราถอนก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับนี่คือขั้นต่ำเนาะจากเว็บก็ประมาณยี่สิบบาทนะครับผมประมาณยี่สิบบาทสำหรับใครที่จะมา หาเงินนะครับวันละร้อย สองร้อยจากเว็บไซต์นี้ต้องบอกเลยว่า ถ้าคุณไม่แนะนำเพื่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่ายากมากนะครับสำหรับหนึ่งร้อยบาทในวันเดียวนะครับผม เพราะว่ามันเคลมได้ครั้งละหนึ่งชั่วโมงนะครับครั้งละหนึ่งชั่วโมงเนาะทุกๆหนึ่งชั่วโมงหนึ่งวันเนี่ยก็ยี่สิบสี่ครั้งนะครับ ถ้าคุณมีเวลาว่างขนาดนั้นยี่สิบสี่ครั้งถ้าคุณมีดวงด้วยนะครับก็อาจจะได้ พวกนี้ไปนะครับผมแต่ก็ยากมากนะครับที่จะได้เนาะ ส่วนมากที่ผมเคยทำเนี่ยก็ได้แต่อันแรกนะครับอันแรกตลอดเลยนะครับ ก็วิธีการแนะนำเพื่อนก็กดผู้อ้างอิงนะครับเมนูผู้อ้างอิงเนาะแล้วเราก็ นำลิงก์ตรงนี้เนี่ย ไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้ ค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนนั่นเองนะครับเราก็ไปแนะนำต่อได้เลยนะครับ สำหรับใครไม่มีช่องทางการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็สามารถแชร์ผ่าน Facebook ได้นะครับผมตามกลุ่มงานออนไลน์นะครับก็มีหลายกลุ่มนะครับกลุ่ม Bitcoin กลุ่มงานออนไลน์ต่างๆที่หาเงินฟรีเนี่ยเราก็สามารถไปแชร์ได้ไปแนะนำต่อได้นะครับหรือเราจะทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับลง YouTube นะครับแบบผมหรือจะลง TikTok ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลนะว่าเราเนี่ยจะแนะนำผ่านช่องทางไหนนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้สำหรับขั้นตอนการทำเงินและก็การถอนเงินนะครับผมจากนั้นก็รอการตรวจสอบยอดเงินนะครับว่าเขาจะโอนให้เราตอนไหนนะครับเราก็สามารถเช็คผ่านกระเป๋าได้หรือว่าเช็คที่อีเมลของเราได้เนาะมันจะมีการแจ้งเตือนผ่านอีเมลด้วยว่าได้ทำการโอนเงินเข้ากระเป๋านั้นแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเว็บนี้ก็ยังจ่ายเงินแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ